สวัสดีค่ะ มาอยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ วันนี้ก็ พาเลาะชมปางเหมือนเดิมค่ะ อ่ะประชันหน้ากันค่ะแม่ๆค่ะ มันคือตัวอะไร อ่ะต่างคนต่างงงค่ะ แฮะ
พี่ ให้มันโดนโบกสักทีหนึ่งดูนะอิ๋ว
โอ้ประชันหน้ากันค่ะแม่ๆค่ะ
ฮะ
ไปค่ะ วันนี้พามาชม ค่ะ บรรยากาศข้างๆปางค่ะแม่ๆค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ หอม หอม หอมยังไม่สวัสดีค่ะเลย
ฮะสวัสดีค่ะ ด้วย ด้วยบนสูงสวัสดีค่ะ
ค่ะ <laughs> พาแม่ๆเลาะชมปางค่ะ
นี่มาเที่ยวป่ามัน
วันนี้ก็พาแม่ๆมาเลาะ
ไป
ดู ข้างๆปางค่ะแม่ๆค่ะ พี่หอม นานแล้วค่ะไม่ได้ออกมาทางนี้สักทีค่ะ
โอ้ย
จะไปได้ไหมเนาะนี่ วันนี้มีนี่ มีพี่ๆเรียกค่ะ หอมหยุดก่อนหอม
เติมพลัง กินขนมปัง ควักด้วย ควักด้วยควักด้วย
หอมหอมอยากกินขนมยองๆน่ะเร็วๆ มีขนมไหม
ขนมเลยจ้ามีแต่ปลาต้องโก มันมีแต่ปลาท่องโก ก็อยู่ในห้องนั้น ขนมอะไรอ่ะ อ๋อ ขนมไอ
อ่ะเร็ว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 หอมหิวแล้วแล้วพี่พี่เร็วเร็ว
ขนมหวานนะ
<laughs>
บ๊ายบาย
ไปไปไป อยู่ bye bye นี่พี่ bye bye แล้วนี่ อ่ะพี่ bye bye แล้วพี่ bye bye แล้วอ่ะ bye bye พี่ก่อน bye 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 พี่ก่อน อ่ะ bye bye หอมบอก bye bye
ไม่เอาบ๊ายบายเป็นด้วยเห็นไหม